จ๊ะเอ สวัสดีครับสิบเก้าธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้นะครับ พ้อกันที่บ้านค้อตำบลหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับมื้อนี้มา อ่าส่งมอบรถนะครับเป็นรถเก่าแลกใหม่นะครับนี่เป็นคันที่สามนะครับ อ่าที่เพิ่นออกนะครับ คันที่สามที่เพิ่นออกโดยนำคันแรกนะครับรถ แอล สามหกศูนย์แปด อ่าเข้าไป เทิร์นนะครับ เป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด Special นะครับ อ่าเป็นเก่าแลกใหม่เสริมทับกับคูโบต้าเลาเจริญราศีสไลด์ของเฮานะครับคิดถึงการตีเทิร์นคิดถึงการประเมินราคานะครับเก่าแลกใหม่ อ่าได้ราคาสูงนะครับคิดถึงคูโบต้าเลาเจริญของเฮานะครับ อ่า สำหรับคันนี้นะครับจบราคากันที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อ่า สามสิบหกศูนย์แปด พร้อมอุปกรณ์ครบชุดนะครับโรตารี่นะครับ แล้วก็พานคูโบต้าตาช้างสองสองหกอีโปนะครับ อ่าเทิร์นเป็นคูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ พี นะครับของเฮานะครับ อ่าครบชุดเต็มวงคือกันนะครับรถใหม่ อ่าเปลี่ยนขยับขยายรุ่นนะครับจาก อ่ารุ่นน้อยเป็นรุ่นใหญ่นะครับ รถก็สภาพ อ่าสวยงามนะครับ ตามราคาหลังคาเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่นะครับ
ไม่ไม่ค่อยเคลียร์นี่คนแน่
ชุดแขนยกก็เปลี่ยนใหม่นะครับก็ถือว่า ดูแลรถได้ดีนะครับแต่เปลี่ยนซื้ออะไหล่แท้ คูโบต้าของเฮามาใส่นะครับก็ใส่ ทนทานนะครับคุ้มค่าเงินนะครับกับ อะไหล่แท้คูโบต้านะครับ จะเป็นของแท้เบิดนะครับที่เพิ่นเข้าไปศูนย์นะครับ ดูแลรถเข้าไปซื้ออะไหล่อยู่ศูนย์ประจำนะครับ อยู่ในเขตบริการของคูโบต้าเลาเจริญราศีสไลด์ของเฮานะครับก็จะพอคุณหน้าคุณตาเห็นกันเป็นประจำนะครับ สำหรับรถคันนี้ก็บ่ผิดหวังนะครับสำหรับ คุณลูกค้าที่สนใจอยาก ซื้อไปใส่ส่วนตัวส่วนตัวนะครับ แต่ว่า ชั่วโมงนะครับสิหลายนะครับห้าพันหก
มันบังที่ล่ะมัน
ร้อยสิบหกชั่วโมงนะครับเพราะว่าเป็นรถลากเครื่องอัดฟางนะครับก็เลยชั่วโมง สิหลายแน่นะครับ สภาพยางหลังก็เปลี่ยนใหม่วังปีที่แล้วนะครับตามที่ ได้สอบถามทางลูกค้าเบิ่งนะครับเพิ่น เปลี่ยนไปวังปีที่แล้วนะครับ อ่า รถก็สภาพเดิมนะครับ
เออไปหา ปลาอยู่ เจ้าสูบสาง
เครื่องก็เดิมๆนะครับบ่ทันได้แกะนะครับ อ่าห้อยหัวน็อตก็ยัง เอ่อเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ
จักแม่นบ่แม่น
เครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับ อ่าทางเพิ่นเขามาประเมินราคาแล้วนะครับ แต่ว่าจะเยิ่มแน่นะครับฝาให้เยิ่มแน่นะครับต้องไปแก้ไขปรับปรุงจุดนี้นะครับ ก็เครื่องดีเกียร์ดีถือว่าก็โอเคนะครับที่เพิ่นเปลี่ยนนะครับ ย้อนว่าอยาก เพิ่มขนาดแรงม้าของรถนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าเพื่อนำมาลากเครื่องอัดฟางของ อ่าอินเตอร์นะครับทั้งนี้เพิ่นใส่บล็อกใหญ่ เพราะว่าอยากขยายรุ่นให้ใหญ่ขึ้น ให้มีขนาดซ้ำกันกับคันที่สองนะครับคือ แอล ห้าสิบ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับหรืออยากได้ข้อมูลในส่วนของสินค้า ทักเข้ามาหรือโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดแปดสี่แปดสองเก้านะครับกับมหาคูโบต้าพาจ๊วดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็น กำลังใจนะครับขอบคุณครับ